สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เคนะจะมาสอนดาวน์โหลดเกม One Punch Man World ด้วยแอป Gallery กันนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าแอป Gallery เนี่ยเป็นแอปยังไงนะครับ มันจะคล้ายๆกับ Google Play แล้วก็ Play Store นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นในแอปของทาง HUAWEI นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าตัวแอป Gallery เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ HUAWEI เนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ไหม ซึ่งสามารถทำได้นะครับทุกคน โดยให้เราทำการเข้าเว็บไซต์ของทาง HUAWEI นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ search แอป Gallery ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเคน่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ ให้เราทำการกดปุ่มดาวน์โหลดตรงบนซ้ายของเคนะได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดติดตั้งครับ เราจะได้ไฟล์ตัว เอ พี เค มานะครับ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดไปนะครับ ของเคนะมันจะขึ้นดาวน์โหลดอีกครั้งเพราะว่าเคนะได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์มาไว้ก่อนแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดไฟล์ เอ พี เค ได้เลยนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะ กดติดตั้ง จากนั้นทำการเปิดตัวแอป Gallery ได้เลยนะครับทุกคน จากนั้นทำการกดปุ่มยืนยันข้อมูลนู่นนี่นั่นของทางแอปไปนะครับ โอเค จากนั้นให้เราทำการ search ชื่อเกม One Punch Man World ได้เลยนะครับ จริงๆ search แค่คำว่า One ก็คือเราเจอได้เลยนะ จากนั้นให้ทำการติดตั้งเกมไปได้เลยนะครับ อย่าลืมทำการยืนยันหรือขอหรืออนุญาตในการติดตั้งด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าวิธีนี้สามารถนำไปใช้ในตัวแอป Emulator ได้ไหม จริงๆอ่ะเราสามารถติดตั้งแอปตัว App Gallery ใน Emulator ได้นะครับ แต่ว่าพอเราจะติดตั้งตัวเกมหรือใดๆก็ตามอ่ะ มันจะไม่เด้งหน้า pop-up ตรงนี้ขึ้นมาให้ทุกคนทำการกดปุ่มติดตั้งอ่ะทุกคน ยังไงก็รอติดตามอนาคตต่อไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์เครื่องอื่นหรือเป็นโทรศัพท์ของ HUAWEI สามารถติดตั้งตัวเกมหรือแอปใดๆที่อยู่ในตัว App Gallery ได้ตามปกติเลยนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มติดตั้งได้เลยนะ จากนั้นให้เราทำการรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นของโทรศัพท์ที่เคนะใช้อยู่อ่ะ เดี๋ยวมันจะเหมือนเด้งเด้งแบบว่านี่มาละมาละ เปิดเปิดมาละ กดเปิดไปได้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเล่นเกม One Punch Man World ได้แล้วนะครับ โดยทำการติดตั้งผ่านตัวแอป Gallery นะครับผมทุกคน โดยก่อนที่เคนะจะทำการจบคลิปเนี่ย เคนะขอแนะนำช่องทางในการเติมเกมหน่อยนะทุกๆคน นี่ ขออนุญาตนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหาช่องทางในการเติมเกมของ One Punch Man World นะครับ เคนะจะแนะนำในส่วนของทางร้านค้าที่มีชื่อว่า PowerPay นะครับ โดยเรทราคาจะอยู่ตามที่เคนะได้ insert รูปขึ้นมาเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางพี่ๆ PowerPay ด้วยนะครับ บ๊ายบาย